You don't have also. No, I have no. No.
สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้สิพาฝรั่งมาจกข้าวเหนียวได้พี่น้องมาล่ะ กินข้าวเหนียวกับอีหยังพี่น้องอ่ะ ซี่โครงหมูอบพี่น้อง นี่คือแก้วนี่เห็นปะแก้วบอกพริกดิบเนี่ยพี่น้องข้าวเหนียวตุยมันเข้าไป อันนี้แก้วฝรั่งพี่น้องเนี่ย อ่ะ อันนี้กับบักแตงพี่น้อง กินซ้ำนี่แหละพี่น้องอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องอืม ฝรั่งบ่กล้าเข้ากล้องพี่น้องฝรั่งย่าน อ๋อ looking people
Mm.
น้อง people looking อยู่
Mm.
two second after go อ่ะ no no เนี่ยพี่น้องฝรั่งบ่อยากเข้ากล้องพะนะนั่นพี่น้อง เช้าเช้าเออ ฝรั่งย่านกล้องพี่น้องเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องเพิ่นบ่มักอืม เห็นบ่บานเนี่ยพี่น้อง มองหันเพิ่นตั้งกล้องให้ข่อยพี่น้องวันนี้ข่อยตั้งเอง เห็นนี่ดอกเนาะพี่น้อง เห็นหัวว่าพี่น้อง ไก่โพดแม่ข่อยเลี้ยวบ่เห็นพี่น้อง ข่อยอบซี่โครงหมูพี่น้องมื้อเนี่ย ข่อยเล่นหนึ่งข้าวเหนียว ข่อยชักสงสัย อ่า
No.
นอนนอนโก กินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้อง ตอนแรกว่าสิออกไปกินอยู่ทางนอก ลูกว่ามัก เห็นหัวข่อยเครื่องเดียวพี่น้อง จำแก้วข่อยว่าเสียบอยู่พะนะพี่น้อง เอาข่อยหันกล้องมาเลยพี่น้อง น้องข่อยสิเห็นข่อยน้องพี่น้องเห็นบ่ อืม ข่อยกินชิ้นเดียวข่อยก็อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง เราข่อยเฮ็ดชิ้นใหญ่ จำแก้วข่อยว่าบ่จำแก้วจากของแล้วพี่น้อง ไม่ได้กินข้าวเหนียวโดนหรอกพี่น้อง มันนี่คืออยากเล่นหนึ่งพี่น้อง ข้าวเหนียวนี่ตุ้ยเข้าไปพี่น้องกับแก้ว แก้วบ่ค่อยเผ็ดดอกพี่น้องเนี่ย พอเป็นแบบพริกบ้านเขา ข่อยมาขัว ใส่หอมใส่กระเทียมใส่แล้วก็ ปั่นแช่ฟิตไว้พี่น้องอืม ยามเขาอยากเขาก็ออกมากินจังซี่แหละพี่น้อง บ่ต้องไปตำสุขาบสุขาบพี่น้องมันลำบากอืม ไปจังเสียปั่นแช่ฟิตไว้ เป็นถุงหน่อยๆจังซี่พี่น้องถุงละคาบละคาบอ่า มันจังสำบาย น่ะข้อยเฮ็ดไว้จังซี่ล่ะถุงละคาบแต่ก็กินบ่เบิดดอกคาบมันก็เฮ็ดหลายคือเก่า อ่ามันบ่เผ็ดพี่น้องมันกินได้ สามีข่อยก็กินได้พี่น้องเพราะมันบ่เผ็ด โดนๆข่อยยังหนึ่งข้าวเหนียวเพิ่นกินเทื่อนึง บ่ค่อยหนึ่งให้กิน กินเป็นอยู่ข้าวเหนียวกับ พวก ทอดพวกย่างจังซี้พี่น้อง แต่ว่ากับแนวน้ำๆกินบ่เป็น กินกับข้าวบ่เป็นน่ะพี่น้องผัวข่อยอืม คันพวกทอดพวกแนวจังซี่กินอยู่ เพิ่นสิบ่ค่อยมักกินข้าว กินก็ใส่มือบ่เป็นคือเฮาดอก บ่จุแก้วเจ้าของว่ะมาจุแก้วข่อยว่ะพี่น้อง เห็นบ่มันคุยได้มันบ่เผ็ดพี่น้อง มันเป็นพริกบ้านเขา ผักข่อยก็กินบ่เป็นมันก็กินเป็นตะแตงพี่น้องก็มักเป็นตะแตง เอากินผักหลายๆก็สิอิ่มอีกละ กินข้าวเหนียวบาทเดียวก็อิ่มเนาะ คันมื้อนี้กินข้าวเหนียวนี่ คาบแลงบ่ได้กินข้าวอีกเด้พี่น้อง ท้องอืดบ่หิวข้าวแลงพี่น้อง อิ่มเลยข้าวแลงมื้อนี้พี่น้องข่อยสมมุติว่าข่อยกินข้าวเหนียว ข่อยสองอาทิตย์ ข่อยยังค่อยหนึ่งเท่านึงพี่น้องข้าวเหนียว บ่ค่อยหนึ่งกินดูดอกข่อย ส่วนมากสิ หุงข้าวเจ้าพี่น้อง ข่อยสิบ่ค่อยหนึ่งข้าวเหนียวกิน แต่ว่ามันท้องอืดกินดูพี่น้อง แซ่บดีแล้วพี่น้องอบซี่โครงหมูอ่ะ ข่อยเคยอบให้เบิ่งแล้ว ไม่ใช่อบไม่ใช่ หมักข่อยก็เฮ็ดให้เบิ่งหมดเด้อพี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อ เฮาอบมันสิแซ่บเฮาสิได้บ่ต้องมา มาทอดให้มันให้มันกินน้ำมันน่ะแม่พี่น้องครับว่า เฮาอบนี่น้ำมันมันก็ออกน้ำมันสินะพี่น้องอืม ทอดกะตะหมูกับมันบ่แห้งแล้วเนาะ แล้วบัดที่นี่ก็มาทอดอีกอะ มันตึงมันไปอีกแต่ว่า คันเฮาทอดมันสิแข็งเออมันสิแตกต่างกันตรงนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่า คันเฮาอบ หมูมันสินิ่มอืม เปื่อยคือเก่า แล้วก็นิ่มคันทอดมันแข็งอืม อบกินมันสิแซ่บกว่าพี่น้อง ไปมักอบกิน ข้อยเคยเฮ็ดคลิปลงไปให้คลิปหนึ่งแล้วพี่น้องวิธีอบซี่โครงหมูแล้วพี่น้อง เอาไปเบิ่ง แซ่บดี ข้อยมักกิน เวลาหนึ่งข้าวเหนียวจ้ะ เอามาพี่น้องจุแจ่วข้อยเซ้ยแบบ แจ่วเจ้าของหาบ่กินพะนานบ่เผ็ดว่าซั่น เพิ่นเลยกินได้พี่น้อง คันเผ็ดต่อยคำเดียวมันก็บ่กินแล้ว ข่อยใส่หอดปลาแดกพุ่นเด้อพี่น้อง เอาแก้วว่าน่ะแก้วข่อยน่ะ ปลาแดกแต่ก็บ่แม่นปลาแดกสดดอกพี่น้อง ปลาแดกขวดอืม ปรุงธรรมดาใส่บักนาวชูรสน้ำปลาปลาแดกขวด แค่นั้นล่ะพี่น้องอืม เห็นบ่กินน้ำข่อยได้คือเก่า กินหอดปลาแดกน้ำข่อยเป็นไงพวกกะว่า ตำบักหุ่งตะกี้ก็กินพี่น้องแต่ว่าข่อย ส่วนมากข่อยตำเผ็ดแล้วเลยเลยเซากินน้ำข่อย ที่ข่อยตำบ่เผ็ดแล้วเลยกินน้ำได้บัดนี้มันเผ็ดแล้วกินน้ำข่อยบ่ได้ เขาเลยเซากินเลย อยู่ง่ายกินง่ายๆสิแหละพี่น้องแกไปเฮ็ดให้มันยุ่งมันยากพี่น้องไม่หยังเฮาก็กินไปประทังชีวิตไปมื้อๆพี่น้อง ต้องไปยุ่งไปยากกับเรื่องกินพี่น้อง ไม่หยังก็กินจังซี่แหละพี่น้อง อ่ะมันเปื่อยดีดีเด้พี่น้องมันมันบ่แข็งมันบ่เหนียวดิ บ่คือเฮาทอดใส่น้ำมันดิเฮาอบอ่ะ อ่ะเห็นบ่ อ่ะมันร่อนออกจากกระดูกเบิดเห็นบ่พี่น้องน่ะอืม กินฉีกเดียวก็อิ่มพี่น้องมันฉีกไง มันยังเขาไม่ได้กินข้าวแรงแล้วเขาอิ่มอ่ะพี่น้อง ลูกกับป้อนไปแล้ว ลูกกินข้าวกับอันนี้คือกันพี่น้องอบซี่โครงหมูนี่ละ ลูกก็ได้ จังหน่อยสองคนนี่มันกิน อบซี่โครงหมูทอดไก่มันมักกินพี่น้อง เอาไปอบกินเด้อพี่น้องผู้ใดรักษาสุขภาพบ่อยากกินน้ำมัน บ่อยากทอดอ่ะ อบให้มันสิแซ่บ มักไว้ต้องมักข้ามคืนเด้อพี่น้องย่างต่ำสามชั่วโมง คันมักแล้วเฮ็ดเลยมันบ่แซ่บ มันบ่เข้าเครื่อง ข่อยมักไว้ต้องมาเลี้ยงหวานสิพี่น้อง มันเลยแซ่บมักข้ามคืน
Mm.
ปิด จริงๆก็กูทูที่ปวดฟูด
Huh?
เอาตัวทูที่ปวดฟูด for you say
Mm.
I for his side for his ย่านกล้องพี่น้องบ่กล้าเข้า มามากินหน้าก็อิ่มเนาะ เห็นบ่พี่น้องมันอิ่มเนาะเห็นบ่ ขาหนึ่งก็กินมาหมดพี่น้อง โอ้ยหลายนาทีแล้วพี่น้องเบิ่งกันเขาบ่เห็นนี่พี่น้อง ตาเป็นผัวย้ายแล้วพี่น้องมันอยู่ไกลอ่ะ โอเคเด้อจ้าไปลองเฮ็ดเบิ่งนะจ้าเด้อ อบซี่โครงหมูเด้อคลิปก็เคยลงให้แล้วเด้อ ไปลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บคันไผบ่อยากกินน้ำมันเอามาอบเอามันสิบ่บ่ค่อยแอดน้ำมันหลาย โอเคแล้วจ้าบ๊ายบาย
Mm.